ภาพถ่ายที่เรียงรายริมถนนราชวิถีนี้นะคะเป็นนิทรรศการกลางแจ้งที่มีชื่อว่าภาพถ่ายข้างบ้านพ่อเป็นความร่วมมือของช่างภาพอาชีพช่างภาพสมัครเล่นและบุคคลที่มีชื่อเสียงที่ต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณร่วมกันส่งภาพถ่ายในโครงการพระราชดำริที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงริเริ่มและมีมากกว่า สี่พัน โครงการมาร่วมจัดแสดงซึ่งแต่ละภาพค่ะก็ล้วนแล้วแต่มีความสวยงามสื่อถึงคุณค่าและความประทับใจในโครงการพระราชดำริและยังเป็นส่วนหนึ่งในโครงการสายธารแห่งน้ำพระทัย แปดสิบสี่ พรรษาเพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวโรกาสจะมีพระชนมายุ เจ็ด รอบหรือว่า แปดสิบสี่ พรรษาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา ห้า ธันวาคมค่ะ
รู้สึกว่า อยากจะเป็นส่วนหนึ่งของภาพอะนะคะ แต่ว่าไม่ได้มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งของภาพ แต่ว่าได้เห็นภาพก็รู้สึกถึง ความ ความรู้สึกที่ทุกคนมีต่อพระองค์ท่านน่ะค่ะ มันแทบจะอธิบายไม่ได้เป็นคำพูดอะค่ะ แต่ว่าเชื่อว่าประชาชนชาวไทยทุกคนน่ะค่ะ พอได้เห็นภาพแต่ละภาพรวมถึงภาพนี้ด้วยค่ะ ก็จะรู้สึกบรรยาย บรรยาย บรรยายออกมาเป็นคำพูดแทบจะไม่ได้อะค่ะ
นอกจากนิทรรศการที่จะจัดแสดงไปจนถึงวันที่ เก้า ธันวาคมนี้แล้วนะคะ โครงการนี้ก็ยังจัดทำไปรษณียบัตรอีก สี่ แบบค่ะจำนวน หนึ่ง ล้านใบ เพื่อให้ประชาชนได้รู้จักโครงการพระราชดำริ และได้ร่วมกันแสดงความจงรักภักดี ส่งคำถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษา ห้า ธันวาคม และทำหนังสือน้อมเกล้าดินน้ำลมไฟจำหน่ายเดือนเมษายนปีหน้าค่ะ